ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก และต้องบอกว่าการที่จะปลูกความยาก มันอยู่ตรงที่ การที่มันอ่อนแอต่อโรค ตามที่ผมได้นำเรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วว่ามันอ่อนแอตั้งแต่โรค ขอบใบแห้ง นะครับโรคขอบใบแห้งโรคใบจุด นะ โรคใบจุดสีน้ำตาล นะโรคไหม้ นะครับซึ่งมักจะคอรวงเน่า สำหรับโรคไวรัสก็จะมีโรคใบสีส้มแล้วก็โรคใบหงิก และไม่ต้านทานแมลงบัวแล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอันนี้คือความยากในการปลูกที่ต้องคอยควบคุม เพราะฉะนั้นไอ้โรคที่เกิดขึ้นบ่อยก็คือหลายคนปลูกข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแล้วจะมีอาการคอรวงเน่า เชื้อราสาเหตุก็คือเชื้อไพลิคูเรีย โอเรเซ่ นะครับซึ่งอันนี้เวลาเราปลูกเราต้องระมัดระวังในตอนแรกอย่าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงเกินไป จะทำให้ข้าวอวบอ้วน แล้วก็ อ่อนแอต่อโรคไหม้ซึ่งระยะเกิดที่ใบใบจะเป็นแผลรูปกระสวยแล้วก็ลามติดกันเวลาหว่านข้าวก็อย่าหว่านข้าวแน่นเกินไป ท่านก็ควรจะมีการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อรา นะครับจะเป็น เบนโนมิลคาเบนดาซิม นะครับหรือจะเป็น สาร ป้องกันกำจัดเชื้อราสองครั้งโดยระยะห่างกัน เจ็ดวันในช่วงที่มีการระบาดของโรคแต่ส่วนมากเราก็จะมีการป้องกันเป็นระยะระยะเราก็ต้องออกสำรวจตรวจตราดูว่า โรคนั้นมันจะ เกิดขึ้นบ้างหรือยัง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงข้าวตั้งท้อง นะครับก็ประมาณสักยี่สิบตุลาอะไรประมาณนี้นะครับฝนก็กำลังชุกความชื้นก็กำลังสูง นะครับส่วน กรณีที่ มันอ่อนแอต่อเชื้อ ไวรัส นะครับ โดยที่มีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเป็นแมลงพาหะ นะครับโดยทั่วไป ในอดีตนั้นเราก็ใช้สารดูดซึมอย่างพวกคาร์โบฟูรานหว่านในแปลงกล้าห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับหรือจะใช้ยาเม็ดนะหว่าน นะครับ ก็อันนี้ก็จะช่วยควบคุมป้องกัน สำหรับโรคแบคทีเรีย ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนั้น เราก็มี นะสารป้องกันกำจัด นะครับอย่างเช่น สารที่ชื่อว่าแบคทรอล นะครับอันนี้ก็ใช้ป้องกันกำจัดโรคขอบใบแห้งโรคใบขีดโปร่งแสงและอย่าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงเกินไปมันจะอ่อนแอต่อโรค นะครับ พี่น้องครับโรคใบจุดสีน้ำตาล นะครับอ่าอันนี้เราก็เอา สารป้องกันกำจัดเชื้อราอย่าง เทรนนิวส์ไปฉีดพ่นป้องกันกำจัดไว้ นะส่วนเพลี้ยกระโดดนอกจากเราจะใช้สาร ป้องกันกำจัดแมลงชนิดเม็ดหว่านในนาข้าวแล้ว เราก็เอาอาจจะมีแสงไฟล่อนะล่อตัวแก่มาเพื่อเป็นการทำลาย นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของ แมลงที่สำคัญที่มักจะสร้างปัญหาเสมอๆในการปลูกข้าว นะครับหนอนม้วนใบข้าว นะหนอนห่อใบข้าวนี่ธรรมดาเราก็เคยแนะนำใช้สารอย่างเช่นแอสเซนต์ฉีดพ่นป้องกันกำจัดไว้นะครับระยะข้าวออกรวง ก็จะมีแมลงสิง นะเราก็ต้อง คอยควบคุมและก็ป้องกันกำจัดเอาไว้นะครับนะตอนที่เราข้าวระยะเป็นน้ำนม เราก็จะเห็นว่ามันมี มันจะมีแมลง นะฮะขายาวๆนะครับปากมันจะดูดแล้วเมล็ดก็จะรีบไป ทีนี้ในในการปลูกข้าวเนี่ย นะครับ มันจะมีปัญหา เยอะ ไม่ใช่เฉพาะช่วง โรคที่ผมกล่าวมาเท่านั้น บางทีพอข้าวออกรวงถ้าฝนตกความชื้นสูง มันก็จะมีโรคที่เราเรียกว่าโรคเมล็ดด่าง ซึ่งเกิดจากเชื้อราตั้งหกชนิด เคอร์บูลาเรียฟิวซาเรียม นะฮะนี่ยกตัวอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นระยะข้าวออกรวงถ้ามีฝนฟ้าชุกเราก็ต้องฉีดพ่นสารป้องกันกำจัด เชื้อรา เอาไว้ด้วย นะครับทีนี้หลายคนบอกโอ้กลัวใช้สารเคมีมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปกลัวมากครับเพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ได้มีฤทธิ์ตกค้างยาวนานมากมายอะไร นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ฉีดเชื้อรามันเกิดขึ้นมาสักจุดสักแผลเวลาลมพัดโอ้โหสปอร์มันก็ปลิวกันว่อนไปหมด นะครับ แล้วยังมีหลายโรคนะครับโรคกาบใบแห้ง โรคกาบใบเน่า นะนี่ก็เป็นเชื้อราเหมือนกันหลายคนบอกว่าปลูกแล้ว เผาตอซัง ก็เพราะเหตุนี้แหละเพราะว่ามันมีโรค ติดค้างอยู่ที่กาบใบหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดูถ้าไม่ได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไร เราก็ไม่ควรจะไปเผาฟางทิ้งแต่เราใช้วิธีการหมักฟาง นะฮะอ่า ทีนี้ ปัจจุบันในในช่วงที่ผ่านมานะ ก็มีหอยเชอรี่ ระบาดเยอะ นะครับหอยเชอรี่ เดี๋ยวนี้ก็ยังดี ก็มีคน แปลงชื่อหอยเชอรี่ มาเป็นหอยเป๋าฮื้อน้ำจืดแน่ เพราะอะไรเพราะเมื่อสมัยแรกๆอ่ะ ที่เขาสั่งเข้ามาแล้วเลี้ยงเขาจะเอามาเลี้ยง เพื่อจะแข่งกับหอยเป๋าฮื้อ นะครับ ก็ ปรากฏว่าตอนนั้น หน่วยราชการก็จะจับเขาก็เลยปล่อยลงน้ำก็เลยแพร่ระบาดเดือดร้อนกันมาถึงทุกวันนี้ ผมก็รณรงค์มานานบอกว่าต้องเลี้ยงเห็นที่ไหนจับมันมาเลี้ยง นะแล้วเอามันเป็นอาหาร ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นศัตรูพืชถ้าเรานำมาทำเป็นอาหาร มันจะหมดไปเองดูตัวอย่างตั๊กแตนปาตังก้าเวลานี้ต้องมีคนเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าขายโลหนึ่งตั้งหลายร้อยบาท นะครับเอาแล้วปรับหอยเชอรี่บางคนก็ใช้วิธีธรรมชาติ ก็ ขุดบ่อล่อหอยทำให้มันลาดเอียงแล้วก็เป็นบ่อ นะฮะเอาแหปูพื้นไว้พอหอยมารวมมาชุมนุม นะเราก็แบก แห กับหอยเอาไปเป็นอาหารเป็ดนะครับหรือจะเอาไปเลี้ยงเพื่อที่จะ ไปทำอาหารได้ครับ ทำอาหารก็ได้เลี้ยงเป็ดก็ได้ นะครับหรือจะไปทำน้ำหมักชีวภาพก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเวลาเอาน้ำเข้านาระวังไข่หอยติดมาด้วยแต่ถ้าใช้สารป้องกันกำจัด เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ กากชา นะครับในการที่จะกำจัดหรือจะเป็นพวกสารพวก copper sulfate ที่เราเรียกว่าจุลสีก็ได้นะครับ หนู แหมอันนี้เวลาจะลงมือปลูกข้าว โดยเฉพาะขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหนูก็เยอะภาคกลางปลูกไม่ค่อยได้เพราะหนูนี่แหละแต่ทางอีสานไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่า เดี๋ยวนี้ พวกหน่วยปราบหนูเขาก็เอามาปิ้งขายนะฮะเป็นเนื้อมิกกี้เมาส์ อีกอย่างคือนกครับ นกนี่เราก็ต้องส่งเสียงไล่ทำหุ่นไล่กาทำเสียงดัง นะครับ เอาพลาสติกไป ขึงไว้ให้มันพอแผบพอแผบนะครับหรือจะใช้ วิธีการใดๆก็แล้วแต่บางแห่งเดี๋ยวนี้นะครับ ลงทุนซื้อตะข่าย เอามาปกคลุมหนูเลยก็มี เอาไม่ไม่ได้คลุมหนูคลุมนก นะโดยเฉพาะนาทดลองจากในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะต้องการดู ก็ใช้ในการควบคุม นะครับ พี่น้องครับ ศัตรูข้าวท่านเจอเจอปัญหาอะไรไม่เข้าใจสงสัยก็ถามไถ่ทิดบ้วนบางปลาม้ากันมาได้ นะครับท่านผู้ฟังครับนี่ก็ คุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่ได้รับความนิยม นะฮะแต่ว่าก็มีโรคแมลงศัตรูเยอะก็ต้องเร่งหาทางป้องกันกำจัดนะครับใครจะป้องกันกำจัดโดยวิธีไหนก็เชิญ แต่ว่าถ้าบอกว่าไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้สารเคมีนั้นผมว่าอันนั้นเป็นคำแนะนำที่ไม่น่าจะถูกต้องเพราะว่าผลผลิตจะได้น้อยมากครับ โอกาสหลุดรอดจากโรคแมลงศัตรูแล้วก็โอกาสจะมีปุ๋ยธรรมชาติพอเพียงนั้นมันยากครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางปลาม้า ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร